เพิ่งได้เมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ย เพิ่งจะได้6 คนเนี่ยเพิ่งจะได้คนแรก ในครอบครัวนะได้ 5,000 เพิ่งจะได้เดือนเมษาเนี่ย ที่เพิ่งจะได้วันที่ 20 20 21 วันหนึ่งเราก็ใช้จ่ายเราก็เยอะไงมันไม่พอ 5,000 นี่สัก 4-5 วันก็จะหมดแล้วมั้ง มันก็ยังดีมันก็กระทุ่นมาหน่อย ก็ยังดีว่ายังรู้ว่าได้แต่มันก็ พวกที่ 4-5 คนมันต้องนั่งรอคอยมันก็ยังไม่ได้อย่างนั้น ไม่รู้จะทำไงก็ต้องนั่งรอบางที เราหวังว่าทางนู้นทางนี้เขาจะมาช่วยเราบ้างที่
ตอนนี้ก็ลงทะเบียนเยียวยาเนาะ ก็ลงไปหลายคนแต่หลายคนก็ยังไม่ได้มีตอนนี้แม่ได้แล้วก็ยังว่าได้แล้วก็หมดแล้ว เพราะอย่างมันก็แป้ง เพราะไหนจะแก๊สพอมาถึงปุ๊บอ้าวแก๊สหมดเติมแก๊สอีก เติมแก๊สทำกับข้าวเนาะข้าวสารอีกค่าไฟมาอีก เงินแค่ 5,000 อ่ะ ค่าไฟนี่ก็ทั้งหมด มี 3-4 ครอบครัวอยู่ด้วยกันนี่หม้อเดียวค่าไฟประมาณ 1,900 1,900 ถึง 2,000 นั่นแหละก็คือไปนั่นแหละ 5,000 ไปละอาตีไปละ 2,000 ละในค่าแก๊สดีละซื้อข้าวอีกเงี้ย แล้วกับข้าวอีกมันจะใจได้กี่วันเนาะ ถ้าได้แหมหลายๆคนได้แหมช่วยกันมันก็จะดีอ่ะแต่ตอนนี้ก็คือทุกคนยังอยู่ในสถานะที่ว่ายังตรวจสอบห้อง ส่งข้อมูลเพิ่มเติมห้อง เขายังไม่ได้ตัว
ก็ไปเนี่ยได้กับป้าโทรศัพท์ป้าไม่ใช่ มีแบบอันเหรอ ก็มีแบบกดแล้วก็บอกหูหนังสือไม่ได้ทำอ่ะ เนี่ยต้องขอเขาอ่ะเนี่ย ยังไม่ได้รับนะเปิ้นว่าอยู่ในระหว่างตรวจสอบอ่ะ เขาทำให้อ่ะเพราะว่าอยู่ในระหว่างตรวจสอบแล้วก็ว่าโหป้าอย่าได้ไว้เอะ โหนายอ่ะ ยังหวังอยู่ยังหวัง ว่ารอแหม2 วันเดี๋ยวป้าน้อยมาให้น้องดูกำเนี่ยมาให้มา ฟังที่น้องจะบอกหน่อยว่าป้าน้อยจะผ่านก็อะไร เดี๋ยวต้องมาถามมา2 วันเนี่ยต้องมาถามว่าป้าน้อยอันนี้ก็ ผ่านก็
เขียนไปครั้งแรกทำไปแต่ไม่ได้ทำเองเพราะทำมาจ้าง เป็นคนแก่แล้วเราใช้โทรศัพท์เหมือนคนวัยรุ่นเปิดที่ไหนไปเข้าที่ไหนอย่างใดก็ฮื้อละอ่อนทำฮื้อ พอทำฮื้อปุ๊บ มันตอบมาว่าเขาเป็นเกษตรกร เอาที่ไหนมาวัด ว่าคนนี้เป็นเกษตรกรอ่ะ ที่ดินบ้านยังไม่มีจะอยู่อ่ะ อุทธรณ์ภายในวันที่ 20ก็ขอละอ่อนทำให้อีก สั้นมาว่าเรามีกิจการอีแถมเหมาะ มีกิจการเป็นของตัวเอง บ้านมันมีจะอยู่แล้วนะมีกิจการมีให้มีนาทีแรกก็ว่ามีเป็นเกษตรกร ตอนนี้ว่าเรามีกิจการ แม่ตุ๊กก็จะตายอ่ะมันว่าแม่มีให้มีนา มันลืมตากันอยู่หรือเปล่า มันตามเตียนเนี่ยการกันก็ว่าจะได้